ยอดครับผมแก้ว
กับข้าวแซ่บกับข้าวหลาย
ครับผม
จำดอน
จานนี้เขาให้เด็กน้อยจาน
ต้องต้มเป็ด
ของเฮาใส่ถาด
ต้มเป็ด
ไว้หมองวางเลย
ออมไก่
ใส่ถาดอันนั้นนะครับผมเอาเป็ดครับผม พี่น้องเบิ้งครับผม
พูดมามักว่า
ครับ แซ่บสุดยอดครับผม
ว่า โอ้ยกินแซ่บ
หอมตะไคร้
ยังมาหอมตะไคร้
ตะไคร้ยัง
หอมตะไคร้ครับผม หอมตะไคร้กับ ข้าครับผม
อำไก่หนองวัว หนองวัว ตาเป็ด
ชิมมังกัน
ไปกิน
ตำปลาครับผม
ตำปลา
อันนี้คือย่ามเกี่ยวเขาใช่ปะ
น้องไหนความหนองวัวหรอ
คือไหนออมน้องว่า
ความหนองวัว
เอาไปออมหนองวัว ซอยจุ
ครับผม
ชาเขาชา
แก้ว
ซอยจุ
โอ้แผนกกันแพงเหล่าขาวแม่คือบ่แพงมา เอาแม่ฟิว
เหมือนหมาเนี่ย คุ้มยังไงกับพวกเราคือ
แซ่บบ้านจะนำ สุดยอดนะ
ขอท้าครับผมนักโทษเดียว
มันมาคือแบบคือคนเป็นนักโทษนี่เนาะมือเนี่ย
โอ้ยนะ
ครับผม
แต่ละตัวแค่ฟิวเอ้ย
พัดกินข้าวแซ่บครับจะดอนครับของจอนนะแซ่บ
แซ่บปะ
ออมเนี่ยตำปลา
เดี๋ยวไปลงไปนั่งกินน้ำ
ก้อยจุ ลาบเป็ด
ยังมีอีกนะครับยังมีอีก
ทำไม
นี่ยัง
อำเนี่ยใกล้
ย่างปลาครับย่างกบครับผม
เมียหน่อย
ฮะ
ย่างปลากับย่างกบ
กินมาเลียดอก
จ้า
เห็ดคักเห็ดแน่ไร
เมื่อก่อนครับผมกินเบิดบ่ครับผมแต่กินว่าเบิดนี่
มันหลายอย่างเนาะวันนี้
มีครับผม
มาส่งน้
ครับผม
วันนี้มานา
น้องว่าจะน้อยสิน้องเมีย
ที่ทงนา
อันไหน อันไหน
กินน้องง่อยก่อนได้
อันนี้จัง
กินน้องแม่กินที่หลัง
อันนี้จัง
เด็ดเด็ดเด็ดดิบว่ามึงบ่เคยกินได้เนี่ย
ลองเบิ่งมันตีแล้วมันเป็นสุกแล้วมันนั่นเลยเทียบผมขา เอามีขาว
มึงเลยมึงเลยแซ่บมึงเลย
ก็เชียร์เก่า
แซ่บเบิด
อีหลี
มากิน
แซ่บเบิดครับผม
แซ่บ
แซ่บคนตัวได้
คนตัวเสร็จบักทำเด็ดบักคักเลยดิ
คันสั้นเพิ่นสิบ่เพิ่นบ่มักเพิ่นบ่อยากอำเป็ดดอก
มันเป็นกิน
อำเป็ดอำเป็ดแซ่บต้มเป็ดแซ่บ
เอาเป็นตายก้อนถึงมันเป็นหอมหอม
ออมหนองว่าแซ่บ
แต่นะ มัน
อันนี้ใกล้แต่
สุดยอดอยู่แล้ว
ผมไม่เคยกินเนี่ย
สวัสดีเมียได้ไหมล่ะ
วัดดี <laughs> ครับผมอ้ำเป็ดครับผม ปลาดมเฮ็ดให้ปลาดมกิน ครับผม ผู้ใดบ่ทันลองกินลองกินบ้างครับผม
แซ่บ
สีบ่ขาว สีบ่มีกิน
ข้าวโพด
ครับผม
ข้าวเดียวเบิด
อำเป็ดอำเป็ด
ข้าวอยู่ข้าวเดียวเบิด
ครับผมข้าวเดียวเบิดครับผมจากน้อยกับเบิดครับผม
ตัดเหลียกกี่บาทเด้อ
ครับผม
โอ้ยังแซ่บเลย
ว่าซื้อไปอีกแล้ว
ต้องกินแต่แซ่บนะ
ครับผม
หมูหนังขายแล้วเด้
ตัว
เฮ็ดกับข้าวก็แซ่บ
ครับ
งาม
เรียน
หัวงาม
ขาย
บ่แซ่บกับบอน
โพดตัวงามเหรอแม่แม่ว่าคือเป็น
เห็นป่ะ
ยังไงว่าอี
บ่แซ่บกับบอนก็บ่แซ่บ
จะซื้อน้ำพอใหญ่หวานไปแม่เดียว
สดหนังๆ ให้แซ่บจาน
ลาหลายปานใดล่ะลูก อันโตมากินรถน้ำน่ะ โตที่ว่าอุดมมักได้กับบักหลา
ขายไป 130,000
เพื่อนผมเว้าเล่น
ตัวเดียว
กินเลย
ตัวเดียว 130,000 งัวผม
โอ้ คักแต่ว่า
โลด
ตัวกิน กินรถกินยาน้ำนะ ตัว
เบิดแต่ซ่านเลย
ดมแก้มกันทุกมื้อนะ
ที่ไอ้ไปเม่นตะกี้ติ
ต้มเป็ด
มันตัวนั้นปะ
ขายแล้วหายน้ำ
แม่นหิวหรือ
แม่นแล้ว มันผูกพันเนาะ
ทั้งแซ่บทั้งหิว
ผูกพันแต่ว่าแพงเงินเขา
ร้านใหญ่
กับข้าวเที่ยง
ร้านใหญ่แล้วกับข้าวเบิดมาหมดเนี่ย ถ้าสอบมา
ครับผม
แล้วเลี้ยงมา
ไปถ่าทีมงาน
ครับผม
ดังในโลกโซเชียลเลย
เพราะว่าเห็นทีมงานมาหาเราแล้วดีใจ
ว่าเป็นจังได
ตัวบ่พอครับผม
ซื้อไปไม่
นางเอกเหรอเว้ย
ครับผม ตัวบ่พอครับผม
ผมพูด
ดีใจไว้ก่อน
ไปสั่งตัวบ่ทันครับผม ยันมาบ่ทัน ก็เลยว่าเอาแท็กซี่ไปก่อน มันจะมีรอบหลัง รอบหลัง รอบหลังอีกอยู่ เออ
แล้วก็คืออยู่น้ำพญา
โอ้ ดีหน่อย
ไปตัวนึง
อยากได้วิชามาเอานำจารย์ดอน ให้เบิดเลยแหละ
จ้า
ครับผม
วิชามาอยากได้ อยากได้เงินมา
อยาก อันนี้ โอ้
ได้ให้คือเก่า
นั่นละมองมัน
ได้ให้คือเก่า
ที่ปากจ๋าแก้ว มันเป็นตุ๋นไก่เหลืองกับมันตุ๋นไก่ฟ้าวครับผม
ไก่ฟ้าวอ่ะ
แม่นมัน
แซ่บคือเก่าผม
ไก่แซ่บ ลาบเป็ดก็แซ่บ
แซ่บคือเก่าครับผม
รสชาติ
ต้มเป็ดก็แซ่บ
เหมือนเดิมครับผม
มื้อนี้ให้เว้าเบิดมื้อเลย เอ้า บ่แต่เช้ามาแล้วมื้อนี้
ลองกินสิ
เต็มที่เลยมื้อนี้
ก็บอกแล้ว ยุคเสียงน้อยก็บอกว่า เสี่ยวเนื้อมาซอยจุ มาเฮ็ดเนื้อกินหลากหลาย ให้ทีมงานหมอลำดัง แห่งภาคอีสาน จังหวัดบุรีรัมย์ เพ็ญศรีเสียงเสน่ห์ ก็บอกแล้วเด้อครับ ครับผม นะครับผม หมอลำเพ็ญศรีเสียงเสน่ห์ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ ว่าแม่นของเล่นครับผม
มื้อนี้มากินข้าวเที่ยงกับลูกๆ
สุดยอดครับผม ครับผม
ดนตรีทีมงาน
ของเล่นได้ไหม
ทุกคน
ด้วยของแท้ครับผม
ความรักและคิดฮอดค่ะ ด้วยความรักและคิดฮอด
ครับผม อันนี้กับหมอลำ
อันนี้ลูกชายมือเต็งหนึ่งนะคะ
หมอลำ ครับก็หมอลำไปก่อน
อย่าทำอะไรเลย
ฮะ
หมอลำรัก
สุดยอด
หมอลำรักครับผม
หมอลำรัก
เออ ลังเทื่อกับมา ลังเทื่อกับมาลักเอาหัวไผหวันแถวนี้ละ ครับผม
เบิ่นลักหยัง
มาถามว่า โอ้ย มาถามว่า ทางลงบันไดพะนะ เจ้าก็เคยมาอยู่เด้ สนอกผมว่าน่ะ
บอกว่ามันสิเข้าทางพี่ซะเด้อ
น่ะ เขาได้สองทางครับผม บ้านจานอนเขาได้สองทางผม
บอกกันมากี่โมงวันเดมั่งเนาะ
ครับผม ครับ
ครับ
มีอีกทางที่สามทางออกแต่เพิ่นบ่บอกไผ
อันบ้านนี้ก็
ออกบ่ได้
ใจหายเลยซื้อเพิ่นเลย
เออ อดว่า
ซื้อเลย